พี่วีระวันนี้เรามา ติดตามเรื่องอะไรบ้าง
วันนี้มาสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับก็จะมานะครับขอให้ทางปปชเนี่ยนะ รีบปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดคงจำได้นะครับว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับให้ปปชเนี่ยจะต้องมอบเอกสารรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สามให้กับผมนะ นะครับกรณีนาฬิกายี่สิบสองเรือนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะคือต้องบอกตรงๆอย่างนี้นะครับว่าการที่ปปชเนี่ยไปมีมติ นะ ไม่ให้เอกสารกับผมเนี่ย คือปปชนี่กำลังทำผิดกฎหมาย และมติของปปชเนี่ยถือเป็นมติที่ไม่ชอบนะ ถึงแม้มติของปปชเนี่ยจะอ้างว่าตัวเองนะมีอำนาจนะครับแต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันต่ำชั้นกว่าคำพิพากษานะ โดยลำดับ นะครับนะของกฎหมายแล้วเนี่ยคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมัน มันเหนือกว่าเยอะ นะการที่ปปชเนี่ยมาขัดแย้งมา ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าปปชกำลังกระทำความผิดอันนี้ผมก็มาเตือนด้วยความหวังดีแล้วก็ทำเป็นหนังสือมายื่นนะครับ นะครับเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ การกระทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับของปปชเนี่ยนะต้องรับผิดชอบนะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองในวันนี้นะครับ ก็คือ เอ่อผมมาขอทราบผลการตรวจสอบและไต่สวน นะ กรณีที่ผมเคยยื่นเรื่อง นะครับกล่าวหาคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ นะครับต่อปปชเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะครบสองปีละ ทั้งๆที่ตามพระราชบัญญัติปปชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบแปด เนี่ยวรรคแรกเนี่ยนะครับก็บอกว่า นะครับจะหลังจากที่ปปชเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะครับต้องรีบดำเนินการโดยพลัน นะโดยพลันเลย นะครับก็หมายหมายความว่าทันทีแล้วเรื่องของผมนี่ไม่ใช่เรื่องที่ปรากฏนะเป็นเรื่องกล่าวหาเลยครับมีหลักฐานมีอะไรประกอบชัดเจน นะครับ แล้วก็ต้องทำให้เสร็จนะครับนะถ้ามีการไต่สวนก็ต้องทำให้เสร็จภายในสองปี วรรคที่สามของมาตรา สี่สิบแปด เขาก็บอกว่าเอาถ้ามีความจำเป็นก็ขยายได้เต็มที่ก็ไม่เกินอีกหนึ่งปีก็รวมทั้งหมดแล้วต้องไม่เกินสามปี แต่นี่สองเกือบสองปีแล้วเนี่ยไม่เคยเรียกผมมาเลย ไม่เคยเรียกผมมายืนยันข้อกล่าวหาไม่เคยเรียกคุณเรืองไกรนี่ผมได้เห็นข่าวคุณเรืองไกรเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่เคยได้รับการติดต่อจากปปชเลย ก็เลยเป็นที่สงสัยว่าไอ้เอกสารของผมเนี่ยปปชไปทำหายหรือเปล่า เดี๋ยวปปช.ต้องรีบตอบผมนะ แล้วก็ต้องรีบเรียกผม นะครับ มาตรวจเอกสารของผมว่ามีเอกสารชิ้นใดนี่เอาออกหรือเปล่า เพราะผมเคยทราบนะ มีคนร้องเรียนกับผมว่า มีเอกสารที่เขายื่นเรื่องร้องเรียนมายังปปช.นี่มีเอกสารสำคัญบางส่วนเนี่ย ไม่นำเข้า นะ เวลาที่จะนำไป ให้กับคณะกรรมการปปช.เนี่ยนะครับ ได้มีความเห็น นะครับ ว่าจะรับเอาไว้ไต่สวนหรือไม่ ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยครับ ว่าเอกสารของผมเนี่ยมันยังอยู่ครบไหม แล้วที่สำคัญนะครับ กรณีนี้การที่ปปช.ไปดองเรื่องเอาไว้นานๆอย่างนี้ มันมีผลครับกับผู้ถูกกล่าวหา เพราะว่า มันอาจจะมีการทำลายพยานหลักฐาน แต่ไอ้สิ่งที่มันมีการทำลายไปแล้วแน่ๆก็คือ ไอ้คลิปไอ้ไอ้ การโพสต์ของคุณเรืองไกรเนี่ยนะครับ ในใน เฟซบุ๊ก ของคุณเรืองไกรเนี่ยที่ชื่อว่า เรืองไกรสื่อใดๆเนี่ย มันได้ถูกลบออกไปแล้ว นะ ภายหลังจากที่ผมยื่นไม่นานครับ ไม่ถึงเดือนครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ลบออกไปหมดเลยครับ หมายความว่า มีการทำลายหลักฐานไปแล้ว แล้วถ้าไอ้เอกสารของผมเนี่ย ไอ้ส่วนสำคัญที่ผมแคปมานะครับ capture ไว้แล้วก็ส่งปปช.เนี่ยถ้าเกิดมันหายไปอีกแล้วครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมต้องมายื่นต่อปปช.ในวันนี้ให้ปปช.เนี่ย นะครับ รีบดำเนินการแล้วก็ต้องรีบเรียกผมมาตรวจเอกสารครับ ถ้าเอกสารไม่ครบนะ ผมนี่ทำสำเนาไว้หนึ่งชุด นะ ผมทำสำเนาไว้หนึ่งชุด ตรงกับที่ผมยื่นปปช.แล้วถ้าผม มาตรวจแล้วของผมหายไปแม้แต่แผ่นเดียวเนี่ย ปปช.ต้องรับผิดชอบนะครับ อันนี้บอกไว้เลย นะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมมา ยื่นต่อปปช.ด้วยตัวเองในวันนี้เรื่องสำคัญนะครับ ก็คือหนึ่ง ขอให้ปปช.รีบปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในทันที เพราะนี่เกินเวลามาเยอะแล้ว นะครับ อย่าเอามติของตัวเองเนี่ยนะครับมาเหนือคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งถือว่า ถึงที่สุดแล้วครับ นะไม่ต้องห่วงเวลา นะอย่าทำให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ แล้วก็กรณีคุณเรืองไกรนะครับที่ได้ แจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามอะไรไหมครับ
พี่วีระครับเมื่อวานนี้เห็นว่าทางคุณเรืองไกรเขามีการระบุว่าไอ้พวกรถหรือเช็คอะไรต่างๆเนี่ยเขาได้มาจากภรรยาเขานี่คือยังไงครับความขอความเห็นหน่อยครับ
คือ คุณเรืองไกรเนี่ยเธอจะพูดอะไรก็ได้ พูดภายหลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะครับถูกกล่าวหา ผมตั้งคำถามง่ายๆอย่างนี้นะครับ มันมีมนุษย์คนไหนถ้ามันสุจริตเนี่ย นะ ตัวเองได้ได้รถจากภรรยาเนี่ยภรรยาซื้อรถให้เนี่ย ก็พูดไปตรงๆสิครับมีแต่เขาอยากจะอวดด้วยว่าโอ้โหภรรยาเขาเนี่ยรักเขาเหลือเกิน ถูกไหมครับ แล้วไปไปโพสต์ทำไมว่าผู้ใหญ่ใจดี เวลาที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยของคุณดนัยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอบวกไปวนมา มีพิรุธ ตอนแรกบอกว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ยนะครับอายุหกสิบเนี่ยตัวเองอยากได้ ของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีตอนแรกอยากได้เงิน ยี่สิบสามสิบ ล้าน แต่ปรากฏว่าได้ ได้มาเป็นรถ เนี่ยก็พูดอย่างนี้แหละครับ แล้วไปโพสต์ทำไม ว่าผู้ใหญ่ใจดี นะครับให้รถมา อย่างนี้แหละครับ ไปเอ่อ อะไรอ่ะให้คนเขาสงสัย แล้วไปโพสต์เองด้วยนะ ผมไม่ได้ไปโพสต์แทนนะครับ คุณเรืองไกรเธอโพสต์เองทั้งหมดเลยครับ แล้วเวลาคนก็สงสัยแล้วก็มายื่นเรื่องให้ผมตรวจสอบพอผมตรวจสอบไปแล้วเนี่ยผมยื่นเรื่องกล่าวหามาคุณเรืองไกรก็ไปพลิกเลยครับบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนั้นคือภรรยา อย่างนี้ผมไม่เชื่อครับ ผมบอกตรงผมไม่เชื่อใครจะเชื่อก็ก็แล้วแต่ผมไม่เชื่อครับ
เห็นเขากาง
ผมผมถือว่านี่คือการ โกหก นะเป็นการแก้ตัวครับ
เห็นเขากางพยานหลักฐานในรายการหนึ่งอะค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีใบเสร็จซื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่เชื่อถือไม่ได้
แล้วปปชตรวจสอบหรือยังครับ นะ แล้วถ้าเขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยนะเป็นคนซื้อให้ ก็ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินแต่การทิ้งไว้หลายหลายปีเนี่ย เห็นไหมครับเกิดมัน ไอ้หลักฐานต่างๆเนี่ยมัน มันหายไปล่ะ ผมถึงบอกนะครับปปชทำงานกันอย่างนี้แหละครับ ผมยื่นปีหกสี่เนี่ยมันอยู่ภายใต้การบังคับของกฎหมายใหม่ของปปชปีหกหนึ่งแล้วนะปปชได้รับเรื่องร้องเรียนต้องดำเนินการโดยพลัน นะนี่มันโดยพลันไหมล่ะ จะสองปีจะครบแล้วนี่ยังไม่เคยเรียกผมมายืนยันเลย ไม่เคยเรียกผมมาตรวจสอบเอกสารที่ผมยื่นเลยไม่เคยเรียกคุณเรืองไกรมาพบเพื่อสอบถามในฐานะผู้ถูกกล่าวหาเลย ทำงานอย่างนี้เหรอครับแล้วจะให้ผมเชื่อมั่นและให้ผมไว้ใจได้ยังไงล่ะครับ
การเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรที่พยายามที่จะ โจมตีเรื่องของการเปิดเผยหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยคุณวีระคิดว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรยังไงหรือมีคนช่วยทำอะไรยังไงไหมคะ
ถ้าผมเนี่ยนะ จำไม่ผิดเนี่ยผมเห็นโพสต์ของคุณสิทธาธิวารีนะ คุณสิทธาเนี่ยตั้งตั้งคำถามนะ คุณสิทธาบอกว่าได้ได้แหล่งข่าวภายในกกตเนี่ยนะ นะครับไม่ทราบว่าคุณเรืองไกรเธอไปให้ ข้อมูลกับกกตหรือเปล่านะคุณสิทธาบอกว่าได้ข่าวว่า คุณเรืองไกรให้ข้อมูลกับกกตว่าได้ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนที่เป็นนักการเมืองคนหนึ่งแต่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ อ้าว มันก็เป็นประเด็นแล้วนะ ก็แสดงว่าคุณเรืองไกรเนี่ยได้ข้อมูลจากนักการเมืองใช่ไหม อ่าคุณเรืองไกรตอนนี้ก็เป็นนักการเมืองอยู่ใช่ไหม สังกัดพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม นะแล้วถ้าสังเกตดูนะครับเนี่ยผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเนี่ยลองสังเกตการเคลื่อนไหว การยื่นเรื่องร้องเรียนของคุณเรืองไกรมาโดยตลอดเนี่ยเราจะพบเลยนะครับว่า เวลาคุณเรืองไกรเนี่ยนะครับไป สังกัดพรรคการเมืองใดเนี่ย นะ คุณเรืองไกรเนี่ยนะครับ จะ เรียกว่ามีการเคลื่อนไหวมีการยื่นเรื่องตรวจสอบเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองที่คุณเรืองไกร สังกัด เป็นส่วนใหญ่นะผมสังเกตเป็นอย่างนั้นนะ ผมไม่เคยเห็นเลยว่าครับว่าคุณเรืองไกรเนี่ยแกจะมาตรวจสอบ การทุจริตเรื่องต่างๆ นะครับ นะที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องการทุจริตของพรรคที่คุณเรืองไกรสังกัดเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นคุณเรืองไกรออกมาตรวจสอบเลยครับ ไม่เคยเลย นะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผม เอ่อเห็นมานะ นะครับมันเป็นอย่างนั้นผมเห็นมาเป็นอย่างนั้นนะครับ
คุณเรืองไกรบอกว่าโพสต์เพราะว่าอยากขุดบ่อล่อปลา อันนี้คุณวีระว่า
ขุดบ่อล่อปลาใคร ล่อใคร ปลาตัวไหน ปลาบ่อไหน เอาถ้าขุดบ่อล่อปลาวางแผนใช่ไหม ก็คุณเรืองไกรก็สารภาพสิถ้าคุณบอกคุณขุดบ่อล่อปลาก็แสดงว่าคุณกำลังวางแผนใช่ไหม คุณจะล่อใคร คุณพูดอย่างนี้คุณก็สารภาพออกมาเองแล้วนะ ว่าคุณวางแผนใช่ไหม ถ้าบอกว่าขุดบ่อล่อปลาเนี่ยก็ต้องวางแผนถูกไหมจะจับปลาใช่ไหม จะจับปลาตัวไหนปลาชื่ออะไร
แล้วที่แกบอกว่าจะดำเนินคดีกับกับถ้าหากว่าเป็นการร้องเท็จตรงนี้พี่วีระกังวลไหมคะ
คืออย่างนี้นะผมบอกว่าอย่าพูดดีกว่า ตัวคุณระวังให้ดีเถอะ และที่คุณร้องเท็จอยู่เนี่ย นะที่เขาเชื่อกันเขาสงสัยว่าคุณร้องเท็จคุณไปเอาเอกสาร เท็จที่เขามีการแก้ไขเนี่ย ตัวคุณระวังให้ดีเถอะไม่ต้องมาขู่คนอื่นหรอกนะครับ
คืออะค่ะคนที่ถูกศาลสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะจะเสนอชื่อโหวตนายก
มันมีกฎหมายมาตราใดไปห้าม มีไหม อย่าไปฟังนะครับใครพูดเอาข้อกฎหมายมาดูดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นเป็นความเห็นที่ผมไม่อยากวิจารณ์นะ เมื่อวานนี้ใครพูดก็โดนตอบหน้ากลับไปแล้ว
แล้วตอนตอนตอนนี้มั่นใจว่าสสจะโหวต
นะครับ ผมไม่รู้
เอ้ยส สว
ผมไม่ทราบ นะให้มันถึงวันนั้นดีกว่าครับนะแล้วเราก็ดูนะครับผมไม่สามารถจะไป นะครับทราบได้นะครับ ผมว่าอีกไม่นานหรอกครับถ้าเผื่อทางกกตนี้รับรองนะครับ สสแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่า มันก็คงใกล้ถึงวันที่นะครับจะเปิดประชุมสภาเลือกประธานรัฐสภาแล้วก็มีการ เลือก นายกรัฐมนตรี ในในวันนั้นเนี่ยเราก็จะได้ ทราบว่านะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
จะไปถึงวันที่โหวตใช่ไหม ถ้าถ้าคือกระบวนการพยายามที่จะล้ม
นะครับ เอาอย่างนี้ ตอนนี้เราชัดเจนแล้วนะ ผม ผมเชื่อว่ามันชัดเจนแล้วมีขบวนการ พยายามขัดขวาง การ เอ่อเป็นรัฐบาลนะครับของพรรคก้าวไกล นะครับพยายามไม่ให้คุณพิธาเนี่ยได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ไม่ต้องปฏิเสธ มันชัดเจนแล้ว และไอ้กระบวนการเนี่ยมันจะหยุดไหม นะครับหลังจากที่มันถูกเปิดโปงแล้วเนี่ยมันจะหยุดไหม อีกไม่นานนะผมว่าถ้าหมดจากเรื่องนี้มันจะมีเรื่องใหม่ไหม แล้วถ้ามันมีเรื่องใหม่แล้วมันยังเอาไม่อยู่เนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม้เด็ดของเขานี่เขาจะเอาอะไรเขาจะทำอะไร ก็ต้องดูต่อไปครับ
พี่วีระมีข่าวว่าเมื่อวานนี้เลขาธิการปปชบอกว่าได้มีการเสนอแล้วแต่ว่าอนุกรรมการเขามีข้อสงสัยเลยต้องสอบต่อ
เสนออะไรครับ
เสนอเข้าอนุกรรมการ
เรื่อง
เรื่องนี้เรื่อง
รับรอง
เรื่องอ่าคำร้องของพี่วีระเรื่องสอบเบนซ์หรู
รับรองสส
เรื่องสอบเบนซ์หรูอะค่ะ
เลขาปปช
เลขาปปช
เขาบอกว่าเขาเขายื่นไปแล้วเหรอก็ไม่เป็นไรก็ตอบผมมาสินะก็ก็วันนี้ผมมายื่นหนังสือก็ต้องตอบผม
เสนอเข้าสู่ เข้าเสนอ อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมคุณไม่เคยเรียกผมมายืนยันเลย นะครับส่วนใหญ่นี่ก็ต้องเรียกผมมายืนยันทั้งนั้นนะว่าผมยื่นจริงไหมเรื่องนี้ ผมมีเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไหม แต่เรื่องนี้ทำไมเงียบเลย แล้วคุณเรืองไกรก็บอกว่าคุณเรืองไกรก็ไม่เคยได้รับการติดต่อ นะครับจากปปช เรียกมาถามปปชตรวจสอบเองทั้งหมดเลยเหรอไม่เรียกผู้ ร้องไม่เรียกผู้ถูกร้องมาปปชสรุปเองหมดเลยเหรอ ก็ต้องตอบผมนะ และอย่างที่ผมบอกอะผมอยากดูเอกสารของผมมาอยู่ครบไหม แล้วเวลาจะยื่นเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการปปชเนี่ย ต้องยื่นให้ครบนะ ถ้ามีการไปดึงเอกสารสำคัญของผมออกเนี่ยมันอาจจะ มีผลนะต่อการที่ตัดสินใจของคณะกรรมการปปชนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอ insert หน่อยครับ เอาไมค์ออกเอาไมค์ออกจ้า โอเคครับ
อินเสิร์ตเรื่องนี้ไหม
คุณวีระบอกว่าตกลงกัน ประกาศพิธาว่าไง แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็น การ อย่างไร แต่ให้รอดูว่าจบเรื่อง
สักครู่นะครับ
ไหม
การยื่นหนังสือ ให้ ปปช รีบปฏิบัติตามคำพิพากษาศาล กรณีการ